สวัสดีค่ะ นครชัยแอร์ยินดีต้อนรับค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่งานกีฬาสีที่เวียดนามนะคะ เราจะเข้า stadium กันแล้วค่ะ ไปค่ะ
แต่งตัวอย่างนี้มาเชียร์กีฬาอะไรเนี่ยฮะ มวยปั้มเหรอ
ไม่ใช่มาถือป้าย โรงเรียน กีฬาสี
<laughs> สวยมาก มิสแกรนด์ประเทศอะไรจ๊ะ
ก็คนมันสวยทำยังไงก็สวยไฟไม่ถึงยังสวย เขามาเชียร์ฉันค่ะ มาเชียร์ฉัน คนเวียดนามก็รัก MadamPam ค่ะ ตอนนี้นะคะ MadamPam เนี่ยอยู่กับพี่วัดนะคะ รายงานสดจากเวียดนาม
สวัสดีครับเวียดนามมาเชียร์มาดามกันทุกคนเลยนะฮะ
หนูงงมากวันนั้นที่เราไปกินข้าวกันน่ะ มีคนขอหนูถ่ายรูปแล้วแท็กไอจีหนูมาด้วย
โอ้ เอาละฮะเราเริ่มมีด้อมเวียดนามแล้วฮะ
น้องเวียดนามมาแล้วค่ะ
วันนี้จะแอบตัดสินรอบ 20 คน
ค่ะ
ก็จะเก็บไว้เป็นความลับแต่แน่นอนครับจากวันนี้ก็จะเหลือแค่
ค่ะ
20 คน
ค่ะ
แล้วประกาศสำหรับวัน final เลย
แล้วสำหรับหนูนี่คือเข้าบอสชอยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นตำแหน่งมันเป็นตำแหน่งพิเศษเป็นพวกขวัญใจ
ขวัญใจนะคะสื่อมวลชน
ขวัญใจช่างปูนนะ
โดนพ่อแกงแล้วไหมล่ะ ขอบคุณนะคะสัมภาษณ์เท่านี้
<laughs> สวยขนาดนี้บอกเลยนะไม่มงก็ลองหนึ่งมีแค่นี้วันนี้เขาส่งสัญญาณนะ
เนี่ยเชียร์กันนะกระหน่ำมาก
ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเข้าไหมเขาแบ่งสีนะฮะ
อ๋อเขาแบ่งสีเหรอคะ
ให้รู้ว่าถ้าสีแดงเขาเชียร์ใครถ้าฝั่งชมพูเขาเชียร์ใคร
อ๋อ อ๋อ เขาแบ่งเป็นโซนเลย
แต่วันนี้ชมพูอาจจะแอบถูกกดดันนิดนึงแต่เราไม่บอก
แม่วันนี้อะไรยังไงเราจะได้นั่งตรงไหน
ก็ ตรงเนี้ยเราเตรียมที่ไว้ให้แล้วสำหรับ VIP
ค่ะ
มาเลยค่ะ ตามแม่มา
ตรงไหน
นี่เลย เรานั่งนี่เรา
ตรงนี้ใช่ไหม
นั่งดูนี่เลย
แม่
ชัด
หนูไม่ได้เอาเสื่อมา
ชัด ไม่เป็นไรเรานั่งยองมาพื้นก็ปูพรม
ไม่แม่หนูอยากได้หนังสือพิมพ์
ได้เอาไปถึงเราคลุมตัวเราเองหรือว่ายังไงโอเค
ใช่ ผ้าดิบเลยไหมล่ะแม่ถ้าคุมตัวเองเนี่ย ตรงนี้คือนั่ง
นั่งได้นั่งได้
VIP
ไม่ให้เกียรติเลยไหนละวีลแชร์
เอา <laughs> ตกลงคนแกงคือผัวร่อนค่ะแบบ
เอา ผัวฉันเองค่ะ
ไม่ใช่ฉันค่ะ
เอาแล้วเข็นฝันที่เป็นจริงกูเปิดร้านขายอยู่หน้าเวทีเลยค่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะคือดิฉันสะเทือนใจกับ shading มากหันข้าง
โอ้ ก็นี่ไงเอามือรองอย่างนี้แล้วก็ปัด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 ก็แต่งเผื่ออ่อนไงแม่
แล้วก็อย่างนี้เลยเหรอ แล้วจะบอกเลยนะคะว่าลบทุกสตรีการแต่งหน้านะคะก็คือ MadamPam ค่ะคิดใหม่ทำใหม่หมดเลยที่เราเห็นระยิบระยับตัว MadamPam แบบว่ามีเหมือน glitter ตลอดเวลาไม่ใช่นะคะเหงื่อค่ะแถวบ้านเรียกเอือดค่ะ
เหงื่อค่ะ เอือดค่ะสรุปมันคือขี้เกลือนะคะ ดูมิสแอลโกล่าสวยมาก โอ้ ชุดส่งนางงามมากนางงามสวยตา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 ยอาร์เจนตินากลางปีกพลุบกูจะไปซื้อผ้าให้ลูกอุ้มเดี๋ยวนี้เลยนะยอมใจอ่ะแค่ชุดก็หนักไปกิโลแล้วนะใต้สีสวยมากชุดอ่ะน้องมาในโทนต้อมพระส่ง โอ้สวยมากมิสแคมโบเดีย โอ้ยวันนี้บอกเลยเนี่ยนั่งเครื่องมาเหนื่อยมากแต่ก็คุ้มสวยเยี่ยวแตกเยี่ยวแตนโอ้ ตายแล้วจริตมารยาร้อยเล่มเกวียน MadamPam ยอมแพ้ นี่คือ MadamPam ร่างโคลน ชอบดูคนนี้มากมิสแกรนด์เยอรมนี อันนี้ก็คือหนึ่งในลูกครึ่งสาวไทยนะคะที่มาประกวดน้องจิมมี่นั่นเองจะแปลงร่างแล้วโอ้ คุณนึกถึงฉันตอนประกวดนางงามไม่ใช่ใส่สีนี้นะเดินมาแล้วเรียบเรียบง่ายๆอันนี้นางแกงตัวเองจริงเหรอแก้แล้วแก้แล้วค่ะ เปลี่ยนจากสบงมาทรงสบายเขาก็ไม่จำเป็นต้องทำผมแต่เขาก็สวยของเขาอะ
แล้วเธอทำผมทำไมล่ะฮะ
คุณหน้าไม่สวยเท่าเขาไงคุณวิทย์ไปยืมผ้าคลุมน้องก็มาให้หน่อยสิเอาโยนทิ้งแล้วเดี๋ยวใครจะเก็บ <laughs> แล้ว สวยเวอร์ พกผ้านวมมาด้วย <laughs> อ๋อแต่ผ้านวมเขาเปลี่ยนได้ โอ้ดูเสียงเขาดูเสียงเขา โอ้กองเชียร์เวียดนามรถ โอ้ย